สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ซึ่งมีผู้มาตั้งกระทู้ไว้ในฟอรัมในเว็บไซต์ citydata.com นะครับว่า ทำไมกรุงเทพถึงน่าดึงดูดใจมากกว่ามะนิลา ซึ่งชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ต่างตั้งข้อสังเกตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความเหมือนหรือความแตกต่างของทั้งสองเมือง แล้วก็รวมถึงชาวต่างชาติบางท่านที่ได้มาตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับการที่กรุงเทพมีความโดดเด่นและดึงดูดใจมากกว่ามะนิลา ด้วยเหตุผลของการล่าอาณานิคมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับว่าชาวต่างชาติ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันได้เลยครับ โดยท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า กรุงเทพมีระบบคมนาคมที่ดีกว่ามาก และความยากจนก็น้อยกว่า แต่ว่าในแง่ของสุนทรียศาสตร์แล้ว ทั้งสองเมืองมีลักษณะที่เหมือนกัน ทั้งสองเมืองเต็มไปด้วยอาคารที่ไม่สวยและมีสายไฟอยู่ทั่วทุกแห่ง ในขณะที่มะนิลานั้นมีสลัมมากกว่า มีบางส่วนของมะนิลาที่น่าดึงดูดใจมากกว่าที่ใดๆในกรุงเทพ เช่นมากาติ กรุงเทพเหมือนถูกสร้างโดยไม่ได้วางแผนมากนัก พวกเขามีตึกระฟ้าติดอยู่กับบ้านหลังเล็กๆ สำหรับมะนิลามีการวางแผนมากกว่า เพราะข้อเท็จจริงที่ว่ามะนิลาต้องสร้างใหม่ทั้งหมดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในขณะที่กรุงเทพยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องและเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติมากกว่า โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาตั้งข้อสังเกตในประเด็นของเรื่องความปลอดภัยในเมืองนะครับ โดยเขาบอกว่า โดยทั่วไปแล้วมะนิลามีความเคร่งเครียดในการเยี่ยมชมที่นั่น ผมยอมรับว่ามะนิลามีความสวยงาม แต่ว่าการเดินสำรวจไปรอบๆ เหมือนที่ทำกับกรุงเทพนั้นมันไม่ง่าย คนขับแท็กซี่ที่ขี้โกงเริ่มต้นที่สนามบินมะนิลา แท็กซี่เหล่านั้นไม่เคารพกฎหมาย และพวกเขาพยายามหลอกลวงนักท่องเที่ยว เคยมีเหตุการณ์ที่คนขับแท็กซี่ลักพาตัวและปล้นทรัพย์ชาวต่างชาติที่พวกเขาไปรับที่สนามบินด้วย ถ้ามะนิลาสามารถปรับทัศนคติของประชากรในเมืองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจรจัดข้างถนนและคนขับแท็กซี่ เมืองนี้คงมีอะไรให้ทำมากมาย และชาวต่างชาติท่านนี้ยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า ผมเป็นแฟนตัวยงของฟิลิปปินส์แต่ก็มักรู้สึกเคร่งเครียดเวลาท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเมื่อนักท่องเที่ยวจะพบกับสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างแรกหลังจากมาฟิลิปปินส์ มีนักท่องเที่ยวนับล้านมาเยือนประเทศไทยทุกปี และมีเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้นที่มาเยือนฟิลิปปินส์ ชาวต่างชาติต้องการความสงบเมื่อไปเที่ยวพักผ่อน และมะนิลาก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลย โดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มาเปรียบเทียบทั้งสองเมืองไว้ว่าดังนี้นะครับ สำหรับผมสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างมะนิลาและกรุงเทพก็คือจำนวนสลัม จริงอยู่ว่าบางพื้นที่ของมะนิลา เช่นมากาตินั้นมีความสวยงาม แต่ในขณะเดียวกันก็มีพื้นที่มากมายที่ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะเดินไปรอบๆ แต่ว่าผมไม่เคยรู้สึกแบบนั้น ผมชอบมะนิลา แต่ผมแค่อยากจะบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ดีกว่า เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาตั้งข้อสังเกต 2 ข้อสำหรับความแตกต่างระหว่างกรุงเทพและมะนิลานะครับ โดยเขาบอกว่า ผมสามารถสรุปได้ 2 สาเหตุดังนี้ 1. โครงสร้างพื้นฐานของกรุงมะนิลานั้นแย่กว่ากรุงเทพ สิ่งแรกที่สังเกตได้ก็คือสนามบินนินอยอาคิโน LRT MRT ในกรุงมะนิลานั้นยุ่งเหยิงมาก และที่แย่กว่าก็คือไม่มีรถไฟวิ่ง และก็มีรถไฟเสียจำนวนมาก และส่วนที่วิ่งได้อยู่นั้นก็แออัด แต่ว่าในทางตรงกันข้ามรถไฟฟ้าในกรุงเทพได้รับการดูแลที่ดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปทุกที่ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ควรใช้บริการนี้เสมอ ซึ่งสถานที่ประกอบการส่วนใหญ่ในกรุงเทพมีคำแนะนำเกี่ยวกับการขึ้นรถไฟฟ้าด้วย ข้อที่ 2 มีสลัมมากกว่าในกรุงมะนิลา กรุงมะนิลาเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก สลัมเหล่านั้นเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก และมันก็สกรปรกที่สุด โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ โดยท่านนี้ได้มาเปรียบเทียบกรุงเทพและมะนิลาไว้ว่า เมื่อคุณมองเพียงแค่ตึกเพียงอย่างเดียวมะนิลานั้นดูดีกว่ากรุงเทพ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม การพัฒนาก็ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเมืองนั้นทั้งหมด กรุงเทพมีอาคารที่สวยงาม แต่ก็ไม่สวยงามเท่ากับมากาติ โดยส่วนที่เหลือของกรุงเทพนั้น ง่ายมากกว่าสำหรับชาวต่างชาติ ทั้งในเรื่องรถไฟใต้ดิน เรือและความรู้สึกปลอดภัยในการเดินรอบเมือง สำหรับฉันแล้วฟิลิปปินส์แตกต่างจากประเทศไทยโดยสิ้นเชิง ทั้งในเรื่องของอาหาร ภาษาและวัฒนธรรมลาติน ซึ่งฟิลิปปินส์ให้ความเป็นตะวันตกมาก และนั่นก็เป็นความรู้สึกที่ฉันคุ้นเคย โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตั้งแต่คุณลงเครื่องที่กรุงเทพไปจนถึงการใช้บริการขนส่งสาธารณะ ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะมีทุกอย่างที่จัดไว้อย่างเพียงพอในกรุงเทพ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับมะนิลานั้นมันวุ่นวายมาก เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ผมโตมาที่มะนิลาและก็เคยไปกรุงเทพมาแล้วหลายครั้ง ผมชอบความกันเองของผู้คนที่นั่น กรุงเทพมีระบบคมนาคมที่ดีกว่ามะนิลาและพวกเขายังคงสร้างมันต่อไป แต่ว่าในเรื่องรถติดของกรุงเทพนั้นก็แย่มากเช่นเดียวกัน โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า ขอลงคะแนนเสียงอย่างเป็นทางการแบบเอกฉันท์ให้กับกรุงเทพมากกว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าดึงดูดใจมากกว่าและอยู่ในอันดับเมืองจุดหมายปลายทางของชาวต่างชาติเสมอเมื่อเปรียบเทียบกับมะนิลา แม้ว่าผมจะขอพนันว่ามีหลายสิ่งในมะนิลาที่ไม่ควรมองข้าม แต่ว่าก็น่าเสียดายที่กรุงเทพได้รับความสนใจมากเกินไป เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงแง่มุมทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันระหว่างสองเมือง โดยเขาบอกไว้ว่าดังนี้ครับ เคยไปมาแล้วทั้งสองเมืองทั้งสองเมืองมีพื้นที่ที่ดีและพื้นที่ที่น่าเกลียด และผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่จะเปรียบเทียบมะนิลากับกรุงเทพ ทำไมอย่างนั้นหรือ ผมคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงแห่งวัดวาอาราม ที่นั่นมีอนุสาวรีย์วัดอรุณวัดเบญจมบพิตรที่เป็นหินอ่อน พระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วภูเขาทองวัดโพ วังจิรดาและนอกจากนี้กรุงเทพยังมีสวนสาธารณะและพื้นที่สาธารณะที่สวยงามกว่า และชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มะนิลามีก็คืออ่าวอันสวยงาม ผมยังจำได้ถึงพระจันทร์เต็มดวงอันงดงามที่ส่องแสงลงมายังอ่าวมะนิลา เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้บอกเหตุผลที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่าดังนี้ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมองหาวัฒนธรรมและอาหารซึ่งประเทศไทยได้นำเสนอ ซึ่งสำหรับอาหารฟิลิปปินส์เป็นอาหารตะวันตกเหมือนกับลาตินอเมริกา ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการประสบการณ์แบบเอเชียที่ไม่เหมือนใครได้ ถ้าพวกเขาต้องการสัมผัสฟิลิปปินส์พวกเขาก็แค่ไปคอสตาริกาเพื่อที่จะได้สัมผัสสิ่งเดียวกันนี้ และนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ต้องการเห็นย่านธุรกิจ ทุกเมืองหลวงมีลักษณะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก LA มากาติหรือว่าฮ่องกง แต่ว่าผมก็ชอบฟิลิปปินส์มากกว่าเพียงแค่เดินทางไปยังพื้นที่ต่างจังหวัดก็เท่านั้น โอเคครับเราจะมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยชาวต่างชาติท่านนี้นะครับได้มาให้เหตุผลที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเป็นประเด็นเกี่ยวกับการล่าอาณานิคม โดยเขาบอกไว้ว่าดังนี้ครับ ผมจะขอพูดบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์และผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะลบหลู่ใคร ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของตะวันตก พวกเขาจะไม่ปล่อยให้คุณลืมว่าอังกฤษเคยอยู่ในอินเดีย เมียนมา สิงคโปร์ ฮ่องกงและมาเลเซีย ฝรั่งเศสอยู่ในลาว กัมพูชาและเวียดนาม ดัชอยู่ในอินโดนีเซีย และสเปนอยู่ในมาเก๊าและฟิลิปปินส์ ซึ่งต่อมาก็คือชาวอเมริกัน ชาวสยามผู้หยิ่งยโสสามารถรักษาเอกราชของพวกตนไว้ แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับความน่าดึงดูดใจของกรุงเทพ ซึ่งสำหรับผมคิดว่ามันน้อยมากจริงๆ แต่ว่ามันทำให้เราเข้าใจ character ของคนไทย ผมมองว่าคนไทยเป็นคนที่ภาคภูมิใจในความอิสระของตนเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาเข้าใจการเมืองมากพอที่จะเล่นเกมกับมหาอำนาจยุโรป พวกเขาสามารถต่อต้านการถูกเอารัดเอาเปรียบและสามารถยึดมั่นในความมั่งคั่งของตัวเองได้ และถ้าจะพูดให้ชัด จริงๆแล้วอังกฤษและฝรั่งเศสก็อยากให้สยามกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรพวกเขา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่กรณีที่ไม่มีใครต้องการผนวกสยาม ลัทธิและอาณานิคมโดยทั่วไปแล้วไม่ใช่สิ่งที่ดี ถึงแม้ว่าภายหลังได้รับเอกราช ประเทศต่างๆที่เคยเป็นอาณานิคมอย่างเป็นทางการก็ยังพิการจากประสบการณ์นั้น เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้มาพูดถึงมุมมองเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สำหรับสถาปัตยกรรมของกรุงเทพนั้นโดดเด่นด้วยวัดวาอารามและพระราชวังที่งดงาม แต่ว่าฟิลิปปินส์มีจุดที่น่าสนใจ 2-3 แห่งสำหรับสถาปัตยกรรมแบบสเปน ในประเทศไทย สถาปัตยกรรมนั้นโดดเด่น ซึ่งฟิลิปปินส์ยังขาดอารยธรรมแบบโบราณ ประเทศไทยมีวัดในอยุธยาที่ยังคงมีชีวิต และโบสถ์คริสต์ในอดีตอาณานิคมของสเปนนั้นมีมาตรฐานที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับอาณานิคมของสเปนในลาตินอเมริกา กรุงเทพนั้นมีความโดดเด่นเพราะไม่เพียงแต่จะประกอบด้วยวัฒนธรรมที่แปลกใหม่น่าสนใจเท่านั้น พวกเขายังได้รับการพัฒนาและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากกว่าในมะนิลาอีกด้วย ในกรุงเทพสะอาดกว่าเป็นพันเท่า มีระบบการคมนาคมขนส่งที่ดีกว่า สวนสาธารณะ ที่อยู่อาศัย การศึกษา การดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐาน และชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ถึงแม้ว่าหมู่เกาะและชายหาดของฟิลิปปินส์อาจจะดูงดงาม แต่ว่าเมืองต่างๆของฟิลิปปินส์นั้น ดูแย่และไม่คุ้มค่าที่จะเดินทางไป โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันคิดว่ากรุงเทพน่าอยู่กว่ามากสำหรับฉัน และฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงที่หลายๆคนคิดว่าชาวต่างชาติมาที่นี่เพื่อเรื่องเกี่ยวกับการค้าประเวณี ครอบครัวของฉันไปที่นั่นเพื่อพักผ่อนและทำงาน ที่นั่นเป็นเมืองที่ค่อนข้างน่าอยู่โดยรวม อาหารไทยมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากในหลายส่วนของโลก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีประชากรอพยพจำนวนมากเป็นพิเศษก็ตาม และชาวต่างชาติท่านนี้ก็กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างดีทีเดียว และก็อาจจะเป็นเมืองที่ฉันเลือกหากต้องการเลือกเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่ได้เข้ามาให้เหตุผลต่างๆ ต่อประเด็นที่มีผู้ตั้งคำถามไว้ว่าทำไมกรุงเทพถึงน่าดึงดูดมากกว่ามะนิลา ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง หรือว่ามีประสบการณ์ในการท่องเที่ยวที่กรุงมะนิลานะครับ สามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ